มาดิมา
ว้าว
คิดว่าเป็นอะไรไม่กล้าเหรอ มานี่มามานี่
ว้าว ว้าว
ไอ้เติ้ล
นะ
พระเสด็จพ่อพระเสด็จแม่ไม่ต้องเสียใจ
เออ
อย่าคิดว่าเป็นเส้นแล้วหนูจะไม่กล้าทำอะไร
ถูกต้องลูก
เด็กเส้น
เด็กเส้น
ทำอะไรต้องมี
เด็กเส้น
มึงเด็กเส้นนี่มา
ความเสมอภาค
เด็กเส้นเด็ก
หนูเสมอภาคหนูโหหนูตีพระเสด็จพ่อเลย
ถูกต้องที่สุดเลยลูก
กูเชื่อมือมึงเพื่อน โอ้โห
เป็นไง
เอาพระเสด็จพ่อเรียนร้องเพลงให้เต็มปอด
อย่า
ว้าย
อุ้ยวันนี้หนักเลยอะ
พระเสด็จพ่อพระเสด็จพ่อพระเสด็จพ่อ
วันนี้หนักเลย
พระเสด็จพ่อคืออย่างเงี้ยไอ้ ย่าจ๋าคำว่าย่าเนี่ยคือแม่ของพ่อจ้ะ
อ๋อที่พ่อไปร้องนี่คือต้นหญ้า
ที่พ่อร้องคือความหมายคือต้นหญ้าที่เขาให้ไว้ควายกินไง
โธ่พ่อนี่เคล้ายิ่งนัก ย่า
ไม่ใช่พระเสด็จพ่อจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าย่าเนี่ยมันง่าย แต่พระเสด็จพ่อร้อง เหมือนหญ้าที่เขาปลูกกันจ้ะ
คุณย่า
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 คุณปู่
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 คุณปู่คุณย่า
คุณย่า ย่าครับ
ย่าครับ ย่า พ่อปวด
มาดิมา
ว้าว
คิดว่าเป็นอะไรไม่กล้าเหรอ มานี่มามานี่
ว้าว ว้าว
ไอ้เติ้ล
นะ
พระเสด็จพ่อพระเสด็จแม่ไม่ต้องเสียใจ
เออ
อย่าคิดว่าเป็นเส้นแล้วหนูจะไม่กล้าทำอะไร
ถูกต้องลูก
เด็กเส้น
เด็กเส้น
ทำอะไรต้องมี
เด็กเส้น
มึงเด็กเส้นนี่มา
ความเสมอภาค
เด็กเส้นเด็ก
หนูเสมอภาคหนูโหหนูตีพระเสด็จพ่อเลย
ถูกต้องที่สุดเลยลูก
เนี่ย
กูเชื่อมือมึงเพื่อน มาชอบแกล้งกูมาชอบแกล้งกู
ยืนเลยลูกยืน
หนึ่ง
ตีกูด้วย
หนึ่ง หนึ่งคน
สอง
หันหน้าไปตรงนู้น
หันหน้ามัน หนึ่งคนคนนี้
หนึ่งคนคน
อ้าวไอ้โน้ต มึงจังหวะเงื้อมึงโดนพ่ออ่ะ
เอ้า
มึงก็เอาไม้ขาหลบไปพ่อ
เออ พระเสด็จพ่อไปนั่งไป
ทำไมง้างไกลจัง
มึงก็โถ
ขาเกับหลุด
เกือบแล้วไง
เออพระเสด็จ
กระดูกลั่นไปหมดเลย
หัว
มึงร้องมาดิ มีนิทานนมนะนะ
ปูนาขาไก่คุณลองไหม
อ่ะร้องดิ
เฮ้ยมานี่มานี่กูสอนเอง
อ่ะ
มา มีนิทานนมนานก็เลยอ่ะ
แต่แดง แต่แดงแดงแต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 ง
แตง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 
แตงแตงแดงแดงแดง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อ่ะขึ้นเลย
เอ้า
เมนิทานถนนหานก็เรปูนาขาไก่
เฮ้ย
อ้าว พระมเหสี
ใช่ไหม
เจ้าฆ่าแม่ซะแล้วลูก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าต้องจมพิษ
เฮ้ย
กูคิดว่าจะไม่โดนนั่นน่ะ
ไอ้นี่ก็ปล่อยพิษอย่างเดียวเลย
ขอโทษ พระเสด็จแม่
โอ้โห
คิ้วแตกเลย
พระเสด็จแม่ตรงหูมันหายไปข้างหนึ่งแล้วมั้ง
บอกจะใส่อะไรพลังพลังไง
เอาแหละดำดง
ไม่เอาเลยเอาเลยทั้งนั้นน่ะ
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่ไง
นี่คือแหวนแหวนวงนี้
แหวนตำรวจ
เป็นแหวนของข้าจริงๆด้วยโอ้
เห็นดาวไหม ของใครวะ
ไม่รู้ ไม่ของใครมา
กูเก็บได้
ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้ไง แต่ว่าข้ามอบแหวนวงนี้ให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง นั่นคืออินทิราและในชาตินี้ผู้หญิงที่ฉันจะรัก ก็คืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดง
เออ